สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมนะครับจอม RPC นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนใครกำลังตามหารถกระบะ All New อยู่ทุกคนวันนี้ผมเอาใจพ่อน้อง All New เลยนะพามาแล้วทุกคนกับเจ้ากระบะ ISUZU D-MAX ตัวนี้ 1.9 DDI ตัว Z ของเรานะครับทุกคนบอกเลยว่ารถโคตรใหม่สภาพโคตรสวยนะครับไมล์เพียงแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะแล้วส่วนของตัวรถทุกคนจะมีออปชั่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพาทุกคนมารับชมกันเลยมาดูกันครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าทุกคนในส่วนของตัวไฟหน้ารถก่อนนะอันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ projector ray แล้วนะครับมีไฟ daytime running light มาให้แบบนี้หน้าตาดูโคตรดุโฉบเฉี่ยวมากนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้กระจังหน้าเป็นประมาณนี้เลยโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่นะครับถัดมาทุกคนพามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะทุกคนนี่ในส่วนของตัวล้อแม็กของเจ้า ISUZU D-MAX ตัวนี้จะบอกก่อนว่าเป็นตัว Highlander ยกสูง4ประตูนะครับอันนี้เนาะ ในส่วนของตัวล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้เลยนะครับซึ่งในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นขอบ 17 นิ้วและที่สำคัญได้ยางใหม่ด้วยนะยางปี 22 เลยนะครับเห็นไหมนี่ยางปี 22 เลย กระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าเนาะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านจับประตูก็จะเป็นด้านจับประตูแบบโครเมียมแบบนี้ต้องขอไปทุกคนเนาะนี่เป็นตัว cab นะครับอ่ะเป็นตัว cab อย่างนี้เนาะไม่ใช่ตัวสี่ประตูนะทุกคนพามาดูตัวกระบะท้ายกันบ้างนะทุกคนเห็นไหม นี่นะครับกระบะท้ายก็บอกเลยว่ากว้างขวางมากนะเจ้า D-MAX คันนี้ของเรานะครับก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเนาะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับแบบนี้เลย ประมาณนี้เนาะทุกคนไฟท้ายก็สวยงามนะครับไฟท้าย LED แบบนี้เนาะถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า D-MAX คันนี้ทุกคนว่าจะมีออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยมาดูกันครับแล้วพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า ISUZU D-MAX ตัวนี้ทุกคนเป็นตัว cab ของเรานะครับตัว DDI ตัว Z เนาะในส่วนของตัวรถทุกคนก็บอกเลยว่ารถโคตรใหม่นะครับเพราะรถคันนี้ทุกคนเลขไมล์ไม่ถึง 20,000 นะทุกคนเลขไมล์อยากให้ทุกคนได้ดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์มากเลยเนาะเลขไมล์อยู่ที่เพียง 13,594 กิโลทุกคนไมล์โคตรน้อยนะครับวันนี้เนาะในส่วนของตัวรถเนี่ยคือรถใหม่มากเลยนะเจ้า D-MAX คันนี้ของเรานะครับในส่วนของตัวคอนโซลก็ดูสวยงามมากเลยเนาะทุกคนเห็นไหม นี่นะครับคอนโซลสวยงามนะครับแต่ตัวเบาะก็ได้เป็นตัวเบาะหนังมาแล้วเนาะอันนี้นะครับได้เป็นตัวเบาะหนังแบบนี้เลยทุกคนสวยงามนะครับเบาะหนังสีดำสวยๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันของเขาก็บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับรถกระบะเนาะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยมีปุ่มวางสายรับสายให้เนาะแล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control มาให้อีกด้วยนะครับ และในส่วนของตัวหน้าจอทุกคนก็ให้เป็นหน้าจอที่ใหญ่พอประมาณเลยนะก็เป็นหน้าจอประมาณนี้เนาะทุกคนซึ่งในส่วนของตัวจอเนี่ยก็ยังรองรับในส่วนของตัว AM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ทุกคนมี Android Auto ด้วยนะอันนี้นะครับสามารถติดตั้งได้หมดเลยเนาะถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนนะทุกคนก็ปรับพัดลมลมแอร์ได้ครับจะชอบนะครับ นี่นะที่สำคัญทุกคนเจ้า D-MAX คันนี้ทุกคนตัว cab ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ manual นะได้เกียร์ออโต้เลยแล้วบอกเลยว่าเข้าเกียร์ง่ายนะครับอันนี้เนาะ นะมี Tiptronic ให้ด้วยนะครับเป็น manual mode เนาะ นี่แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็มีกล้องขณะถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดมาให้แบบนี้เลย ถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของตัวรถ D-MAX คันนี้ใครที่เป็น สายพ่อน้อง All New อยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าน่าจะต้องชื่นชอบเจ้า D-MAX อย่างนี้แน่นอนเนาะแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในส่วนของตัวแคปให้ดูเนาะนี่นะครับ ในส่วนของตัวแคปของเขาก็บอกเลยว่านั่งได้นะพอสมควรเลยนะครับไม่ใช่นั่งไม่ได้เนาะก็นั่งได้พอสมควรเลยนะเห็นไหม นี่ประมาณนี้ทุกคนในส่วนของตัวแคปถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้ของเราทุกคนว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงทุกคนรถมีการชนอะไรมาบ้างไหมเดี๋ยวเราทุกคนไปรับชมกันเลยพร้อมกับจบคลิปด้วยโปรโมชั่นของรถคันนี้แล้วเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ และนี่ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ของเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้ของเรานะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 cc ดีเซลนะทุกคนนี่นะครับตัวรถก็บอกเลยว่ารถโคตรสวยนะครับรถนะครับรับประกันให้เลยว่ารถไม่มีการชนหนักการจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้เนาะทุกคนระบุลงสัญญาซื้อขายเลยนะครับไมล์แท้ 100% นะทุกคน นี่ สำหรับใครนะครับที่กำลังอยากออกรถกระบะอยู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างทุกคนหรือจะเป็นชาวเกษตรกรนะครับคันนี้น่าสนใจนะทุกคนน่าสนใจน่าซื้อมากเลยเนาะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนเจ้า D-MAX คันนี้ทุกคนผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเราติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยเนาะและใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ